รถ Mazda 2 เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ รถ Mazda 2 ค่ะ เข้ามาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นก็ลูกค้าแจ้งเติมน้ำยาแอร์เมื่อวานนะคะก็วันนี้แอร์ไม่เย็นแล้ว ตรวจเช็คภายนอกค่ะ เจอคราบ UV บริเวณแผงแอร์ ก็จะมีคราบ UV เรืองแสงสีเขียวๆจุดนั้นนะคะ ก็คือตัวแผงแอร์รั่วค่ะ ขาเกนะคะ ตกศูนย์ทั้งสองด้าน ตอนนี้นะคะ ภายในระบบไม่มีแรงดันน้ำยาแอร์พัดลมไม่ทำงาน คอมแอร์ด้านล่างไม่ทำงานค่ะ เดี๋ยวเราจะปล่อยน้ำยาแอร์เข้าในระบบค่ะ test ค่าการทำงานของคอมแอร์ลูกนี้ พอมีน้ำยาแอร์หรือว่าแรงดันเข้าในระบบนะคะ คอมแอร์ทำงานค่ะ พัดลมทำงาน เติมน้ำยาแอร์เข้าในระบบนะคะ เดินเบาค่ะ ด้าน low อยู่ที่ 40 ค่ะ อยู่ที่ 175 ค่ะ อุณหภูมิภายในรถลงมาที่ 12 องศา อุณหภูมิรอบๆอยู่ที่ 36 องศาค่ะ รถ Mazda 2 นะคะ ก็คือเจอตัวแผงแอร์รั่ว เดี๋ยวลงไปดูค่ะ ก็ใต้รถนะคะ ช่างจัดการแกะตัวพลาสติกออกมาก็จะเห็นว่าคราบ UV ชัดเจนมากๆค่ะ ก็รั่วเต็ม ใต้นี้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวช่างจะได้ทำการ ยกแผงแอร์ลงมาค่ะ รถ Mazda 2 ช่างจัดการถอดคอมแอร์ออกมาเรียบร้อยค่ะ ช่างจัดการถอดแผงแอร์ออกมาค่ะ รุ่นนี้นะคะ ถอดเปลี่ยนแผงแอร์นะคะ ก็ต้องถอดออกมาพร้อมกับตัวหม้อน้ำค่ะ ก็ถอดหม้อน้ำออกมาก็จะเห็นว่าสภาพหม้อน้ำมีเศษดินเศษฝุ่นต่างๆค่ะ อุดตันหนาแน่นมากๆค่ะ นี่นะคะ ด้านบนนี้อีกด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวจะได้จัดการฉีดล้างความสะอาดหม้อน้ำภายนอกให้ด้วยค่ะ ในส่วนของหม้อน้ำช่างก็จัดการฉีดล้างความสะอาดภายนอกให้ค่ะ เศษฝุ่นเศษดินที่อุดตันออกให้ สภาพน้ำที่ไหลออกมาค่ะ เศษฝุ่นเศษดินค่ะ คอมแอร์ที่ถอดออกมานะคะ ช่างก็ยกออกมาถอดตัวชุดคลัตช์แอร์ค่ะ ก็จะเห็นว่าสภาพชุดคลัตช์แอร์นะคะ ตัวเรซินต่างๆ หรือว่าตัวแผ่นเหล็กนะคะ แดงค่ะ ก็รถผ่านการใช้งานมาแสนกว่าโลนะคะ ก็จะเห็นว่ากลิ่นไม่เรียบแล้วก็จะเห็นว่าด้านนี้ ใสๆด้านนี้ก็จะเป็นสนิมค่ะ ช่างลงมือถอดชุดคลัตช์ค่ะ สภาพคอยคลัตช์ค่ะ จะเห็นว่าเรซินบาง เรซินแดงมากๆค่ะ ก็ด้านข้างรอบๆนะคะ เรซิน เริ่มหดค่ะ ปอมถ่ายน้ำมันคอมออกมาค่ะ ก็จะมีน้ำมันคอมออกมาเยอะอยู่ค่ะ สีน้ำมันคอมก็จะเป็นสี UV เช็ครั่วค่ะ อย่างที่เห็นรั่วบริเวณที่แผงแอร์ ก็เดี๋ยวในส่วนของคอมแอร์ก็จัดการล้างความสะอาดภายนอกและนำไปเช็ครั่วให้ค่ะ คอมแอร์ก็จัดการล้างความสะอาดภายนอกค่ะ ช่างจัดการถอดแผงแอร์ค่ะ นี่ก็จะเป็นสภาพแผงแอร์ค่ะ ก็จะเห็นว่าแผงแอร์ด้านล่างนะคะ ก็จะมี BB ค่ะ ก็จะเป็นส่วนด้านล่างนะคะ ที่เห็นเป็นคราบทั้งเส้นค่ะ จะเห็นนะคะว่าแผงแอร์โค้งๆค่ะ ดูอีกด้านค่ะ อีกด้านก็จะเห็นคราบ UV ชัดเจนกว่านะคะ คราบแฉะ ก็ที่ร้านมีอะไหล่ครบค่ะ ก็เป็นเซตอะไหล่ของรถ Mazda 2 นะคะ ก็จะมีในส่วนของแผงแอร์และไดเออร์ที่อยู่ข้างๆแผงแอร์1ลูกค่ะ เปลี่ยนลูกยาง O-ring จุดข้อต่อที่เราถอดเปลี่ยนอะไหล่ พร้อมกับใส่กรองแอร์ให้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นกรองแอร์แบบ2ชิ้นกับพลาสติก ถอดคอมออกมาคว่ำถ่ายน้ำมันคอม เติมน้ำมันคอมให้ใหม่ เปลี่ยนชุดคลัตช์แอร์ใหม่ค่ะ นี่ก็จะเป็นเซตอะไหล่ที่ แนะนำลูกค้าค่ะ เป็นเซตอะไหล่ใหม่อะไหล่มาตรฐานที่จัดลงในรถ Mazda 2 ค่ะ คอมแอร์ของรถ Mazda 2 ช่างจัดการประกอบชุดคลัตช์แอร์ใหม่เรียบร้อยค่ะ ก็เดี๋ยวจัดการเติมน้ำมันคอมใหม่พร้อมกับ UV เช็ครั่วค่ะ คอมตัวนี้ก็จะเป็นคอม ของคาโซนิกค่ะ รถ Mazda 2 นะคะ รุ่น แรกๆนะคะ ตัวนี้ก็จะมีพัดลมอยู่แค่ตัวเดียวค่ะลูกค้านะคะ เวลาใช้รถก็ต้องหมั่นสังเกตค่ะ ถ้าเกิดว่าพัดลมหยุดทำงานมาหยุดหมุนมานะคะ ก็ความร้อนขึ้นเครื่องฮีทได้ค่ะ ก็ช่างจะใส่ตัวกรองแอร์ให้นะคะ ก็ มาดูสภาพตู้แอร์กันก่อนค่ะ นี่ก็จะเป็นสภาพตู้แอร์ค่ะ ประมาณนี้ รถ Mazda 2 นะคะ ช่างจัดการประกอบอะไหล่ลงรถเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ก็จะเปิดฝาหม้อน้ำมาเพื่อที่จะเติมน้ำหม้อน้ำค่ะ ก็เจอจุกตรงกลางจุดนี้นะคะ หลุดหายค่ะ ก็ซึ่งถ้ายังใช้ฝาเดิมอยู่นะคะ ตัวแรงดันน้ำหรือว่าความร้อนนะคะ ก็จะสูงค่ะทำให้ดันหม้อน้ำแตกได้ค่ะ เดี๋ยวมีเพิ่มอีกหนึ่งรายการค่ะ ก็คือตัวฝาหม้อน้ำใหม่ค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวใหม่ค่ะ ก็อะไรมาตรฐานเดนโซ ก็ต้องมีจุกกลางแบบนี้นะคะ ก็ช่างจัดการเติมน้ำให้เต็มก็เดี๋ยว ปิดฝาหม้อน้ำตัวใหม่ให้ค่ะ ปิดฝาหม้อน้ำตัวใหม่ให้เรียบร้อยค่ะ ค่ะการทำงานเดินเบาด้านโลอยู่ที่ 30 คอมแอร์ตัด ในส่วนของภายในรถนะคะ ปรับระดับน้ำยาแอร์ที่สุด รถเสร็จเรียบร้อยค่ะ
ร้านอนุรักษ์แอร์เปิด 9 โมงเช้านะครับ ปิด 6 โมงเย็น พักเที่ยง 1 ชั่วโมงนะครับ ร้านปิดประจำปีวันที่ 5-9 พฤศจิกา หยุดวันอาทิตย์นะครับ